เยบอเซโย พบกันรอบดึกนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะดึกเลยนะเวลาที่อัดคลิปตอนนี้นะ ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Op WEERAPOL และนี่ก็คือ Call of Duty นะครับ เกม ทำไมต้องนึกนานขนาดนี้ เอาใหม่ Op WEERAPOL นะครับ ผม Op WEERAPOL แล้วก็นี่คือเกม Call of duty mobile นะครับผมก็ เข้ามาในโหมดโดดร่มเหมือนเดิมนะครับ กับชุด แตงโมสุดจี๊ดจ๊าดล่อตีนของเรานะฮะ ต้องบอกว่า เป็นอะไรที่สีแบบว่าล่อตีนมากบอกเลยนะฮะ ไปกันเลยนะครับกับโหมด Blackout นะครับ กับการไปกันแบบโซโล่ ลุย เป็นชุดที่แบบว่าเห็นมาแต่ไกลก็คือพร้อมจะฆาตกรรมเราได้เลยอ่ะแบบไม่ต้องรออะไรเลยอ่ะ เพราะว่า มันจี๊ดจ๊าดมากนะฮะ กับชุดแตงโมแตงโมแตงโมจินตลามาใหม่ของเรานะฮะ ก็ จริงๆแล้วเป็น skin นี้เป็นชาวเอเชียด้วยฮะ เขาบอกว่าเป็นดาราท่านหนึ่ง อันนี้ประวัติตัวละครนะ เขาบอกว่าเป็นดาราท่านหนึ่งที่จะต้องมาออกศึกอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้นะ ก็แล้วแต่ คอนเซ็ปต์ในการตั้งชื่อ ว่ากันไปนะฮะ นั่นนี่นู่นนี่นั่น ตอนนี้ก็เราอยู่กันที่ตึก คอนอะไรนะ ตึกอะไรนะ ดูก่อน
Welcome to Blackout, soldier. The match is about to start.
Construction Site นะฮะ เป็นไซต์งานสร้างตึกที่ ไม่มีวันเสร็จ นะผมไม่เคยเห็นมัน
Time for the mission.
เสร็จสักที
Get ready.
<laughs> ก็โอเคนับถอยหลังไปเลย Blackout ชุดแตงโม แตงโมจินตลา ตอนนี้เราบินมาในส่วนของ ท้องทะเลนะฮะ เราก็จะรอให้ไป ถึงยังจุดที่เราคิดว่าน่าจะมีของให้ฟาร์มนะ แต่ว่าวันนี้เราขออนุญาตฉีกเราลงตึกที่ผมไม่ชอบมากที่สุดเลย ก็คือตึก Construction Site นะฮะ เป็นตึกที่ผมเนี่ย ไม่ชอบเลยเนื่องจากเวลามีคนมานะ เฮ้ย มีคนโดดเลย เอาไว้ก่อนเฮ้ยว้าย มันก็ฉันกับเขาจะใครฆ่ากันก่อน แกตายแน่ แกไม่รอดแน่ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งพาก เดี๋ยวอย่าเพิ่งพาก เขาอยู่นี่ โอ้ยชิบหายเราตายเลย ฉันเศร้าไปประมาณ3วันได้เลยเนี่ย ฉันไม่น่าห้าวเลย เกาะก็ไม่มีไปสู้กับเขา โอเคไม่ว่ากันไม่ว่ากันไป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 โอ้ย เอาใหม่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 เร็ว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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เล่นอีกครั้งเล่นอีกครั้ง Battle Royale เจ้าเดิมนะฮะเมื่อกี้ไม่พร้อมนะฮะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าห้าวไอ้บ้าเอ้ย ฉันขายหน้ามาก ตอนนี้เรามาเตรียมตัวเป็นนาทีกว่านะฮะสำหรับ Map Blackout และตอนนี้เราอยู่ที่ Turbine Turbine เนี่ย ก็คืออะไร มันแปลว่าอะไรทุกคน Turbine คืออะไร ใครแปลก็คอมเมนต์ หน่อยนะฮะ ใครแปลได้ แต่ที่แน่ก็คือว่าจุดนี้ถ้าจะให้โดดร่มมานะ ก็เป็นจุดที่ผมมองว่า เป็นจุดที่ผมก็คิดว่าเหมาะกับการมาฟาร์มของนะ เพราะว่า รับรองว่าถ้าลงมาตรงเนี้ย ไม่เกลือแน่นอนนะ ไม่มีทางเกลือแน่นอน ระหว่างที่อยู่ในช่วงการเตรียมตัวก็ ยิงเพื่อนๆไป แกไม่รอดแน่
Welcome to Blackout, soldier. The match is about to start.
Welcome Welcome บอซาน Welcome to Blackout นะฮะ ลุยกันเลย
Time for the mission. Get ready.
Get ready Get ready จงเตรียมพร้อม Blackout โดดร่มเหมือนเดิมนะฮะ เหตุการณ์คุ้นๆ เอาแล้วเราจะไม่ลงตึกบ้านั่นนะ เพราะว่า ผมขอประกาศว่า ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าอีตึกชั่วนั่น มันเป็นอะไรที่เล่นโหดมาก ตอนนี้หรอ ตอนนี้โดดไป ไฮโดดำแล้วกัน ไปไฮโดดำแล้วกันนะ เพราะว่า ตรงเนี้ยมีของให้ฟาร์มเยอะอย่างแน่นอน ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ โดดไปเลย ไอชุดแตงโม ไอชุดแตงโมเอ้ย โอเค ลงฟาร์มข้างล่างเลยนะฮะ มีปืนให้เราเลือกสรรอย่างมากมาย รวมทั้งเกราะและก็กระเป๋าแล้วก็ perk ที่จะมาช่วยทำให้เราเนี่ย เตรียม พร้อมต่อการต่อสู้อย่างยิ่งยวดนะครับผมก็
First blood.
ประมาณนั้น ตอนนี้เป็นปืน ปืนอะไรวะเนี่ย ปืน DLQ 33 นะฮะ ก็ สามารถใช้ได้ก็ได้อยู่ แต่เอาปืนนี้ดีกว่านะฮะ สลับไปช่องบน ฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ เติมเกราะด้วย อันนี้เป็น perk ยิง perk อะไร perk อะไรไม่รู้นะฮะ perk ยิงแบบรวดเร็วอะไรประมาณนี้มั้งก็ไม่เป็นไรช่างมัน ก็เก็บ perk ไปเรื่อยๆเก็บกระสุนนี่ scope เยี่ยม เราได้ scope แล้วนะ M4 oh my god เยี่ยม มีการสลับเป็น M4 เกิดขึ้นนะฮะ ตอนนี้ M13 ใหม่ฉันชอบ M4 นี่ ตรวจสอบ
Exploration begins.
ไม่มีคนนะครับจากการตรวจสอบแล้วไม่พบคน ตรงนี้มีกระสุน อ้าว นี่ก็ M4 นี่หว่า สงสัยเมื่อกี้มองไม่เห็นนะ เกาะสีน้ำเงิน เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ กระสุนปืนกลเบานะฮะ อัตราการรั่น ไกลปืนก็รวดเร็วอยู่แต่ว่าส่วนตัวผมก็คิดว่าปืนกลหนักก็ยังจะเป็นปืนที่ ผมชอบอยู่ดี เพราะว่ามันเป็นปืนที่ค่อนข้างจะมี damage รุนแรงนะ ส่วนปืนกลเบาเนี่ยก็ อัตราการลั่นกระสุนก็เร็วดี ผมก็ชอบนะ แต่ส่วนตัวชอบคิดว่ามันมีอัตราการ damage ที่ ไม่มากนะ ไม่รู้นะคิดเองหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะ ผมเล่าให้ฟังเฉยๆ เล่าให้ฟังเฉยๆนะฮะ ตอนนี้ up skill ยังไม่เปิด แต่ว่าเราปักหมุดไว้รอ
Chip terminal is almost ready.
ตรงนี้เหมือนลงมาเก็บกระสุนอะไรกันแล้ว จริงๆด้วย โอเค เดี๋ยวเราย้ายไปอีกตึกอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เพื่อไป ฟาร์มของ เดี๋ยวเราจะโหนสลิงไปนะฮะ แต่ว่าลองตรวจสอบก่อน
Exploration begins.
ว่ามีใครหรือไม่
The safe zone is collapsing.
ไม่มีเลยเหรอ เป็นไปได้เหรอ มันจะสบายไปหรือเปล่า ไป เรามาตึกอีกตึกหนึ่งแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่า เราก็ยังจะมีเป้าหมายในการฟาร์มกระสุนต่อ perk นี้คือ perk อะไรกัน โอเค เอาเป็นแลกกันนะฮะ กระสุน snipe นะฮะ เกาะน้ำเงินนะฮะ ตอนนี้กระสุนเราค่อนข้างจะกระสุนเต็มแล้วนะฮะ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือว่า จะต้องไป up skill กันนะฮะ โอ้ย perk ทอง perk ทอง ว้าว ว้าว ทิ้ง อันนั้นทิ้งไปเลยนะฮะ พวก perk สีเทาเนี่ยคือ perk กากสุดนะ ก็ถ้าหาอันใหม่ได้ก็พยายามเอามาเปลี่ยนซะผมว่า
Airdrop incoming.
เฮ้ย
Watch out. K9 unit incoming.
มีคนปล่อยหมานะฮะ แต่เราไม่สนหมาหรอก เราสนเจ้าของหมามากกว่า ว่าเจ้าของหมาน่ะ เราสนเจ้าของหมามากกว่านะฮะ เพราะว่า ในขณะที่เรากำลังวุ่นกับหมาอยู่เนี่ย เจ้าของหมาอาจจะมาสอยดากเราได้ เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสในการฆาตกรรม เจ้าของหมาก่อน แต่ว่าหมาเนี่ยไม่ได้ชื่อว่าบีบี้แน่นอน เพราะว่าหมาผมนะฮะที่ชื่อว่าบีบี้ เพราะว่าถ้าเขาตั้งชื่อว่าบีบี้เนี่ย
Exploration begins.
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่หนานะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หนาบอกเลย หมาผมเท่านั้นที่จะต้องชื่อว่าบีบี้ แต่จริงๆบีบี้เนี่ย มันก็คือ B Quick นะฮะ ก็คือเปลี่ยนล้อรถยนต์ ก็คือว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องรถ ใครมีปัญหาเรื่อง ต้องเปลี่ยนยางก็ บีบี้ได้ เกี่ยวอะไรไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวนะฮะ แล้วแต่จะพูดไปเรื่อยนะฮะ เรียบร้อยครับ แล้วแต่จะพูดไปนะฮะ ตอนนี้ก็วงก็บีบแล้วด้วย แต่เรายังอยู่ที่จุด up skill นี้อยู่เลย แต่ว่าวงนี้เป็นวงแรกนะ มันก็จะยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้ว แต่ว่า up skill ก่อนแล้วค่อย ไปก็ยังทันนะครับผม
Exploration begins. Airdrop incoming.
ได้แล้วนะฮะ เราก็วิ่งตีนหมาไปเลยนะครับผม
Ready for upgrade.
นี่ไงรถ พอดีว่ามีรถจี๊ปมาให้ใช้พอดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ แสดงว่าตอนนี้เราก็ถือว่าเรารอดไปเลยทีเดียว Let's go นะฮะ Let's go ตอนนี้มีเฮลิคอปเตอร์ให้เราใช้นะ ผมมีแผนว่า ผมอะ จะไปเอาเฮลิคอปเตอร์ก่อน
Airdrop.
โว้ย หลังจากนั้นเราก็ ค่อยไปเอา เกาะทองนะมาใช้กัน พอดีมีรถที่เร็วกว่า มาให้เราใช้ เราก็ต้องใช้รถนี้นะ เพราะว่า มันมีความเร็วที่ค่อนข้างจะ เร็วกว่า แต่ว่าเราไม่สามารถขับรถผ่านแม่น้ำไปได้ เราต้องขึ้นไป บนสะพานเพื่อข้ามแม่น้ำนะฮะ แล้วสะพานมันก็อยู่ตรงนี้ เร็วๆฉันจะตายแล้ว โอ้ยบ้าจริง ตอนนี้ติดรางรถไฟนะฮะ โอ้ย บ้าบอมาก นี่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  ดีมากดีมาก ข้ามสะพานไปก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งสนอะไรทั้งนั้น แล้วก็เลี้ยวซ้าย เยี่ยม แล้วก็เข้าวงนะฮะ เพราะว่าเกาะทองเราอยู่ คนละโยชน์กันเลยนะฮะ ไอ้บ้าเอ้ย ตอนนี้ผมคิดว่าเราต้องไปเอาฮอ ให้ได้ ฮอเราอยู่ในวง
Airdrop incoming.
แต่ว่าต้องข้ามแม่น้ำไปแต่ มีตีนนะฮะ
Half of the players are eliminated.
เยี่ยม
Airdrop has been delivered.
โอเค พอดีว่าทางผ่านเจอคนนะฮะ เราก็ต้องไปนั่มคน อันนี้ผมจะชนไอ้คนนี้
Airdrop has been delivered.
ชนอะไรเนาะ มีอะไรให้ชนเนาะ มี2ตีนอยู่นี่นะฮะ อีกคนหนึ่งอยู่นี่นะครับ เรียบร้อย perfect ขึ้นรถแล้วก็ไปเอาฮอกัน ยังไม่ได้ฮอเลย ฮออยู่นอกวงด้วย ฮอในวงก็มีนี่หว่า อ้าย เดี๋ยว หาสะพานก่อนนะฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังอึ้งเล็กน้อย โอ๊ย จัดการก่อน จัดการคนก่อน แกไม่รอดแน่
Airdrop incoming.
เรียบร้อยครับ แกไม่รอดแน่บอกแล้ว โอ้ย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  มั่วจริง
Chip terminal is almost ready.
เดี๋ยวนะ ดูดีๆก่อนนะว่าเฮลิคอปเตอร์ มัน อยู่
Airdrop has been delivered.
ตรงที่หนใด อ๋อ แต่ขนาดนี้ก็ไม่ต้องพึ่งเฮลิคอปเตอร์แล้วแหละ มีเกาะทองมาตกพอดีนะครับ งั้นเราจะ เปลี่ยนแผนก็
The safe zone is collapsing.
คือว่า เฮลิคอปเตอร์อะไรไม่รู้จักนะฮะ เปลี่ยนเป็นไปเอาเกาะเลยดีกว่า เพราะว่า มาขนาดนี้แล้วนะฮะ ก็คงโอ แก จะเล่นฉันเหรอ เป็นบอทนะครับ อุตส่าห์แวะข้างทางมาฆาตกรรม เป็นบอท เฉยเลย แต่ไม่เป็นไร มีอะไรไม่รู้มาตกนะฮะ ผมเห็นควันแดงๆแวบๆ คาดว่าน่าจะเป็น airdrop แล้วมันก็เป็น airdrop จริงๆด้วย ฟาร์มของก่อนนะฮะ แต่ว่าก่อนที่เราจะฟาร์มของเราตรวจคนก่อนไม่มีนะครับ
Exploration begins. Airdrop incoming.
ไม่มีคน ไม่มีคน ก็ต้องรีบจกไป มีอะไรให้จกอีกหรือไม่ scope เปลี่ยนกับอันนี้นะครับ แล้วก็เอาอันที่มีอยู่ทิ้งไป
Airdrop has been delivered.
ใช้ ตอนนี้ก็ต้อง เติมเกราะไปด้วยแล้วก็ระแวดระวังชาวบ้านไปด้วยนะฮะ โอเค ไม่มีใครเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้อยู่กลางวงด้วย แล้วก็อยู่ใน ได้ airdrop ด้วยก็ไปเอากล่องปืนดีกว่าพวกเรา เพราะว่าไม่มีอะไรทำนะฮะ ไม่มีใครให้มาฆ่า ก็ต้องหาอะไรทำนะครับ เอากล่องปืนอะไรก็ว่ากันไป นั่นไง กำลังมาตกพอดี ใช่ไหมนะ ใช่ ผมว่าใช่ อ้าว แล้วรถผมเหลือ 48% ผมไอ้เมื่อกี้มันยิงรถผมนะฮะ อีกนิดเดียวก็จะระเบิดแล้ว แต่ที่แน่เราได้ โอ้โห นึกว่าเดอะฟาสM4 โอเค thank you จกเอาต่างๆก่อนนะฮะ มีใครหรือเปล่าแถวนี้
Exploration begins.
โอ้มีคนหนึ่งนะครับ ไปฆ่ามัน
Airdrop incoming.
มันวิ่งเร็วมาก ที่แน่ผมได้ยินเสียง มันอัพเกาะ
Airdrop has been delivered.
มีการแวะอัพเกาะด้วยนะ อุ๊ย เอ้า มี2คนเหรอ โอ้ยนึกว่ามีคนเดียวตายแล้ว แสดงว่าอีกคนนึงที่ตั้งใจจะไล่ตามตอนแรกก็คือ อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับฟู่ แกไม่รอดแน่ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่า แกไม่รอดแน่ แต่ที่แน่ตอนนี้เนี่ย
Exploration begins.
แกอยู่ในบ้านหลังนี้ ฉันเห็น skill ฉันบอกว่าแกอยู่ในบ้านหลังนี้ จะมายืนอัพเกาะอะไรอีหยังก่อน จะมายืนอัพเกาะอีหยังก่อนจ้า มีการมาเติมเกาะด้วยนะจ๊ะ เยี่ยม ได้เกาะทองมาจากนางด้วย กล่องหนึ่ง โอเค ลุยต่อนะครับผม ตอนนี้มี airdrop มาตกนะครับ ก็ เราก็จะขับรถไปเหมือนเดิม หูนั่นไง ควันแดง ควันแดง ไปเอาเกาะกัน
Chip terminal is almost ready.
คือมี ใช้แล้วแหละแต่ว่า หาอะไรทำนะฮะ จอด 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 มี perk ยิงระยะไกลแล้วก็ perk การเล็งยิงรวดเร็ว แล้วก็เกาะทอง เกาะทอง เกาะทอง
The safe zone is collapsing.
the best
Airdrop incoming.
the best the best เก็บกระสุนได้80นัดเลยเหรอ หล่อนเวอร์ไปเปล่า ขึ้นรถ
Airdrop has been delivered.
ไปหาซุ่มแล้วก็ฆ่าคนดีกว่านะ ชนมัน ชนมันอีก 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 ทำไมมันตายยากจังเลยเนี่ย โอ้ย อ้าว ไม่มีอะไรให้จกเลยเหรอ ไม่มีอะไรให้ใช้เลย โหดร้ายมาก โหดร้ายมาก นั่นไง นั่นไง ตีน มีตีนนะครับผม มันเล่นเราแล้ว นั่นอีกคนนึง
Down to the last 5 players.
ฉันแม็กกระสุนเยอะอะครับฟู่ ไม่อยากจะพูดนะครับ แม็กหนึ่งก็มี80นัดอะครับฟู่ ฉันจะกดเล็งยิงนานแค่ไหนก็ได้บอกเลย อ้าว มีเกาะทองให้ด้วย ดีดีดี ตรวจสอบกันนะครับว่ามีใครมาหรือเปล่า
Exploration begins.
ไม่มีใครมาเลยนะฮะ มีควันมาตกตรงนี้ด้วยก็คือ AirDrop ตอนนี้ต้องบอกว่าเหลือผู้เล่นทั้งหมด4คนแล้ววงก็บีบแล้วนะฮะ แต่ว่า ฉันจะเล่นแกจนหมดแม็ก คอยดู เรียบร้อย ตอนนี้เหลือ3คนนะครับ แล้วก็ทำเลที่ผมอยู่เนี่ยเป็นทำแบบทุ่งสังหารมากเลยบอกเลย ทุ่งสังหารมากๆ ก็เราก็จะไม่สนใจนะฮะ เราก็จะไปจก airdrop อย่างมีความสุข ซึ่งก็ไม่รู้ว่าผมจะจกทำไม เพราะว่าผมก็ได้ของค่อนข้างจะครบแล้วนะทุกท่าน แต่ทีนี้เรามี skill การตรวจหาคนใช่ไหม
Exploration begins.
โอ้ ไม่เจอใครเลย รถก็จะระเบิดแล้วด้วย รถก็จะระเบิด ตอนนี้เหลือ3คนนะครับ ที่แน่ผมว่านะ ผมต้องเข้าในวงก่อนดีกว่า บางทีมันอาจจะซุ่มผมตามแถว
Airdrop incoming.
พื้นที่ราบสูงก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหม ตอนนี้เราก็ไปหาเข้าวงดีกว่านะครับ
Chip terminal is almost ready.
ตอนนี้ก็คงจะไม่ต้อง เก็บอะไรแล้ว
Airdrop has been delivered.
เนื่องจากเรามีของค่อนข้างจะครบแล้วนะฮะ3คนนะครับ รวมผมก็คืออีก2คนนะอยู่ไหน แต่ว่าไม่อยากให้ตายวงนะครับ มันจะง่ายไป
The safe zone is collapsing.
Safe zone is collapsing นะฮะ ถ้าตายวงเนี่ยผมว่ามันง่ายไป ตอนนี้ผมอยู่ในวงแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าผมมีไอเดีย ผมจะขึ้นไปหลบ บนนี้ เอา โอเค สูงไป
Exploration begins.
ตอนนี้ skill ผมก็ไม่สามารถตรวจหาใครได้เลยนะฮะ ผมจะเข้าไปหลบบนหลังคานั้นก็ไม่สามารถขึ้น
Only two players left.
ได้
Almost there.
ตอนนี้ต้องบอกว่ามีคนหนึ่งตายวงแล้วนะครับ มีคนหนึ่งตายวงแล้ว และทีนี้ อย่างไรต่อ อีกคนหนึ่งเขาจะต้องไปซ่อนที่ไหน สักที่อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือเราอาจจะต้อง ซุ่มไว้ตรงนี้เจอแล้วนะครับ เล่นมัน มึงไม่รอดแน่ มันรู้ตำแหน่งผมแล้วนะครับ แต่ว่า ด้วยความ the best of the best ถ้าอ้อมมาฝั่งนี้มีแนวโน้มที่จะชนะนะฮะ ส่งไปกวนมันดีกว่า
Exploration begins.
นี่ อุ้ย หลบไปทางไหนแล้ววะเขาหลบอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้าน
Chip terminal is almost ready.
ตกใจละสิ ฉันอ้อมมาหลังเธอน่ะ The Winner นะครับ ขอบคุณนะครับ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์วันนี้ผม Op WEERAPOL แล้วก็เคน Call of Duty ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ